เองนะคะ
ในกล่องพลาสติกอ่ะ
นี่ แล้วก็30เนื้อสวยๆนะคะท่านผู้ชมมาเลือกมาชมกันได้วิ ใหญ่มากท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นแบบ ใหญ่มากจริงๆพูใหญ่นะคะพูสวยนี่เหลืองๆเลยนะคะ มีตั้งแต่ชะนีไข่นะคะทุเรียนหมอนทองระยอง นี่ท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆค่ะ นี่มีร้านเดียวนะท่านผู้ชมนะคะมานี่มาร้านน้องแอลได้เลยนะคะนี่ใครที่ชอบแบบ มีเป็นแบบข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมแล้วก็ใส่แบบทุเรียนแบบนี้นะคะแพ็กเกจนี่ ตาชั่งเป็นขีดเหมือนกันนะอุ้ยแพ็คละ100นะคะนี่ ร้านนี้แพ็คละ100ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้เราพามาทัวร์ตลาดทุเรียนนะคะก็คือถนน ไอยรานะท่านผู้ชมเขาเรียกว่า ถนนทุเรียนเนาะตลาดไอยราพูดผิดนะท่านผู้ชมก็ตลาดที่เนี่ยจะมีทุกวันเนาะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะว่า ร้านที่นี่นะคะตอนนี้ราคาขีดละเท่าไหร่นะคะแต่ว่าแอบถูกอยู่นะแอบดูมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าตอนนี้นะคะราคาแต่ละร้านนะคะขีดละเท่าไหร่เนาะแต่เราแบบมองๆนะนี่ ร้านแรก30 บาทนะท่านผู้ชมนี่ร้านนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ คึกคักเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ราคาจะลงทยอยลงเรื่อยๆแล้วนะท่านผู้ชม ร้านนี้นะคะ ค่ะ เกรด A นะท่านผู้ชมร้านนี้ ขีดละ40ท่านผู้ชมที่เราเห็นในตอนนี้นะคะ
เลือกได้นะคะ40 50
ร้านนี้
30
ค่ะ40 50 30ท่านผู้ชม เนื้อเหลืองอร่ามสวยมากค่ะ
น่ะที่ซื้อไปเมื่อกี้ หมอนใช่ไหม
นี่ร้านนี้ เป็นหมอนจันทบุรีนะคะเกรด
เนี่ย
A นะคะ
ในกล่องพลาสติกอ่ะ ไม่ใช่ร้านนี้ ไม่ได้ซื้อร้านนี้
นี่ค่ะร้านนี้45 บาทนะคะ ก็มาก็เลือกดูเอานะท่านผู้ชมร้านไหนนะคะก็จะมีตั้งแต่30 40 50นะคะราคาตอนนี้เนาะ มีชะนีไข่พวงมณีนะคะหมอนทองนะคะร้านนี้ขีดละ35 บาทนะเนี่ย แพ็กเกจน่ารักสวยดูดีนะคะ ก็มันจะมี2ฝั่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพา เดินกันที่ซอยแรกก่อนนะคะ ร้านนี้40นะคะ40บาท ท่านผู้ชมมีแพ็คละ100ด้วยนะนี่100บาท100บาทก็มีนะเป็นแพ็คนะคะ ร้านนี้ ขีดละ30นี่ท่านผู้ชมนี่อันนี้300นะคะ เป็นแพ็ค นี่ค่ะ300ท่านผู้ชม นี่นะคะ300บาท โอ้ พูใหญ่มาก นี่ท่านผู้ชมร้านนี้300นะคะแพ็คใหญ่มากท่านผู้ชม ตอนนี้ราคาถูกแล้วเนาะมาช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะตอนนี้นะคะแนะนำนะคะช่วงนี้นะคะ เวลานี้เป็นแบบ VIP ท่านผู้ชมนี่นะคะขีดละ50นะคะ มี50 40นี่ แล้วก็30นะคะ ตรง นี่นะคะ ร้านเจวันนะคะนี่ร้านนี้ แล้วก็ร้านนี้เป็น ขีด30ท่านผู้ชมมันหมอนทองระยองฮินะคะเกรด A นะคะ นี่ เนื้อสวยๆนะคะท่านผู้ชมมาเลือกมาชมกันได้วิ ใหญ่มากท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นแบบใหญ่มากจริงๆพูใหญ่นะคะพูสวยนี่เหลืองๆเลยนะคะ ร้านนี้นะคะร้านเจ๊หมีนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ร้านน้องรวยนะคะนี่ขีดละ30นะคะ มีหลายราคานะท่านผู้ชมนะคะก็มาเลือกเอาเนาะร้านไหนนะคะ ร้านนี้เป็นร้าน หยองหยกหยอง <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมร้านนี้นะคะ นี่300นะคะ300 350
ได้นะจ๊ะ
โอ้ พูใหญ่จริงๆท่านผู้ชม นี่เกรดคือแบบเกรด A เลยนะคะนี่ร้านนี้40บาทนะคะขีดละ40โลละ400นะ นี่นะมีเป็นรูปก็มีนะคะ ร้านนี้มีก้านยาวมีนกกระจิบนี่กำลังคุยราคากันนะท่านผู้ชม เป็นรูปก็มีนะคะ ร้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็คละ100ด้วยนะท่านผู้ชม หมอนทองระยองเนื้อสวยเกรดเอนกกระจิบชะนีไข่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขีดละ40นะท่านผู้ชมแล้วก็คือเป็นกล่องละ400นะเนี่ยเยอะมากนะคะเนี่ย นี่มาเลือกมาชมกันได้นะคะร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นพวงมณีนะ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อดีเกรด A เลยนะคะ อันนี้ยังจะเป็นแบบ ซอยแรกนะท่านผู้ชมเป็นยังซอยแรกอยู่นะคะนี่แพ็คก็150แพ็คก็200มีนะท่านผู้ชม
ถามได้ค่ะ
40
ขีดละ40 บาทเลย
โอ้ นี่ร้านนี้นะท่านผู้ชม ร้านนี้พูใหญ่มากนะคะ โอ้ หมอนทองหรือหมอนข้างท่านผู้ชมโหใหญ่มากจริงๆค่ะนี่แล้วก็มีแพ็คก็100นะคะนี่ร้านนี้ น่าทานมากเลย พวงมณี150ก็อันนี้จะเป็นแบบ นี่ร้านนี้นะคะท่านผู้ชม35 40นะคะแล้วก็จะมีเป็นแพ็คด้วยนะนี่ ร้านนี้ขายถูกนะท่านผู้ชม40นะคะ แพ็คแบบนี้400นะท่านผู้ชม นะคะ ใครมาก็นะคะร้านนี้นะท่านผู้ชม หมอนทองระยอง40 บาท ขีดละ40ช่วงนี้ก็ราคาลงแล้วนะมาเดินกันได้นะคะ ขีดละ40นะคะ อุ้ยคือแบบเนื้ออร่ามเลยนะคะ <laughs> น่าทานมากเลย โอ้ นี่ร้านนี้ร้านใหญ่เลยนะคะ มีตั้งแต่ชะนีไข่นะคะทุเรียนหมอนทองระยองนะคะเกรด A นะคะนี่ร้านนี้ อันนี้เป็น ก้านยาวระยองจันนะคะ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่มากท่านผู้ชม ก็ร้านนี้นะคะ แพ็คละ100มังคุดก็มีมังคุด30 40นะคะ นี่ก็ สุดแล้วนะท่านผู้ชมนะคะอันนี้เป็นแบบ เส้นแรกนะคะเดี๋ยวเราจะ นี่ จะประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะ พาไปดูนี่ ซอย2นะคะ ก็คือมันจะมีเส้นเดียวแหละท่านผู้ชมแต่ว่าเรายังไม่เคยแบบรีวิวไอ้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นแบบ ก็ราคาจะพอๆกันแหละท่านผู้ชมแต่ว่าเรายังไม่เคยถ่ายช่วงร้านแบบเส้นนี้นะคะ35
บีบได้จ้า ฮะ
บาทท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ35 40
ถูกมากเลย35 40
มี40ก็มี50ก็มีนะครับ
40 บาทนะคะ
อาลิน
ก็จะมีสองฝั่งเลยนะคะนี่ สองฝั่งแบบนี้นะคะ ร้านนี้นะท่านผู้ชม เจ๊ก้อยนะคะ50 บาทนะท่านผู้ชมโอ้โหพูใหญ่มาก <laughs> ร้านนี้นะท่านผู้ชมก็มาเลือกมาซื้อกันได้นะคะ โอ้นี่ขีดละ50 บาท
ก่อนได้ค่ะ
โอ้ใหญ่จริงๆค่ะ450
ก่อนได้จ้า นะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ท่านผู้ชม
เรียนได้ค่ะพี่ก่อนได้จ้า
ร้านนี้นะคะ
ดูก่อนได้จ้ากินละ50 บาท
เขาจัดแพ็กเกจแบบ
ก่อนได้เก็บพรีเมียมเลยพี่
ดูดีทุกร้านเลยนะท่านผู้ชมเกรดพรีเมียมเลยนะคะเกรด A นะคะ
เนื้อสวยจ้าหวาน่มันจ้า
นี ร้านนี้เนื้อสวยหวานมันนะคะ
เนื้อดีมากเลยนะจ้า
นี่ท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆค่ะ พูใหญ่มากนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตว่าช่วงนี้ราคาก็น่าจะลงแล้วเนาะก็ ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะเอาจริงๆคือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ราคาชั่งเป็นขีดอะก็คือเราเลือกพูได้เลยนะคะว่าจะเอากี่ขีดนะคะกี่โลนะคะนี่
ขอข้าวไหมจ้าพี่เลือกดูก่อนได้เลยจ้า
ร้านนี้นะคะ ก็คือว่า เนี่ยเป็น แพ็คก็มีนะท่านผู้ชม170 130หมอนทองปลาจีน นี่ร้านนี้นะคะ
อยู่ไหนเนี่ยพี่สาวเรา
ร้านนี้เป็นร้านน้องแอลผลไม้นะคะนี่
ยังมาไม่ถึง
ท่านผู้ชมก็จะมีแบบนี้ด้วยนะนี่ มีร้านเดียวนะท่านผู้ชมนะคะมานี่มาร้านน้องแอลได้เลยนะคะนี่ใครที่ชอบแบบ มีเป็นแบบข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมแล้วก็ใส่แบบทุเรียนแบบนี้นะคะแพ็กเกจนี่ กระช่างเป็นขีดเหมือนกันนะคะนี่ น่าทานมากเลยนะคะแล้วก็จะมีแบบ หมอนทองระยองแบบนี้นะคะขีดละ60นะคะ นี่ นี่นะคะร้านนี้นะคะ น้องแอลนะท่านผู้ชมนี่ร้านอยู่ตรงนี้นะคะจะซอยฝั่งตรงข้ามนะคะ
ไม่ใช่หรอกแล้วทำไมคาดไว้ขนาดนั้นนะ
แล้วก็ร้านนี้นะคะขีดละ40 บาท โอ้โหใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่มากท่านผู้ชม นี่ ก็คือเราเลือกได้เลยนะท่านผู้ชมจะเอาพูไหนนะคะ ก็ เอาจริงๆเราว่าคือแบบถ้าซื้อเป็นลูกนี่คือเอามาลุ้นนะคะ <laughs> แต่อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะนี่ อุ้ยแพ็คละ100นะคะ นี่ ร้านนี้แพ็คละ100ท่านผู้ชม นี่ร้านแรกๆนะคะเนี่ย ถูกมากค่ะร้านนี้ท่านผู้ชมมาซื้อกันได้นะคะ ก็สุดซอยแล้วนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่ ร้อนมากท่านผู้ชม <laughs> สำหรับใครที่อยากมาเดินถนนทุเรียนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้รีบมาเนาะ <laughs> ราคาช่วงนี้ก็ตั้งแต่ขีดละ30 35 40 45 50นะคะ ก็มีให้เลือกเลยนะคะจะเอาพูไหนพูไหนนะคะกิโลกี่ขีดเนาะก็มาเลือกกันได้นะคะ ก็ตลาดที่นี่ก็จะเปิดตั้งแต่ช่วง6โมงนะคะ ถึง6โมงเช้าถึงประมาณ6โมงเย็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็มาเดินกันได้นะคะ ตลาดที่นี่จะเปิดทุกวันเนาะ ตลาดไอยราถนนทุเรียนนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็มาเดินกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมร้อนมาก <laughs> ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ